กระหึ่มอาเซียนจอชชัวรับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมซีเกมจากผลงานวิ่งสี่เหรียญทอง
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
จอชชัว โรเบิร์ต แอตคินสันครับนักวิ่งระยะกลางลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย สิบเก้า ปีครับได้รับการคัดเลือกจากฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ให้เป็นหนึ่งในสี่นักกีฬายอดเยี่ยมประจำการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับ จากผลงานครับการทำสี่เหรียญทอง วิ่งผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตร วิ่ง สี่ร้อย เมตรชายครับวิ่ง แปดร้อย เมตรชายและวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตรชายนะครับ โดยการมอบรางวัลครับมีการมอบให้ในระหว่างพิธีปิดการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยไม่ว่าจอชชัวจะกลับไปแล้วครับก็มีดร.สุพิษสมาหิโตครับรองหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยขึ้นรับรางวัลแทนครับ สำหรับจอชชัวครับกลายเป็นนักกรีฑาไทยคนแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับที่ประกาศศักดาคว้า สี่ เหรียญทองในซีเกมครั้งเดียวนะครับ โดยก่อนหน้านั้นครับมีทางด้านของสุภาวดีขาวเผือกครับทำได้เป็นคนสุดท้ายในซีเกมเมื่อปี สองพันเอ็ด ที่ประเทศมาเลเซียครับหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นจอชชัวที่ทำได้ถึง สี่ เหรียญทองครับจากการแข่งขันซีเกมครั้งเดียว โดยจอร์จครับมีโปรแกรมแข่งขันรายการต่อไปก็คือรายการใหญ่ครับกรีฑาเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับ World Athletics ยู ทเวนตี้ Championship ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ประเทศโคลัมเบียครับ มาร่วมเป็นกำลังใจกับน้องจอร์จกันต่อไปครับในรายการต่อไปนะครับ ส่วนอีกสามคนครับที่ได้รับรางวัลเป็นนักกีฬาชาติอื่นๆนะครับก็คือเวนที่อันครับนักวิ่งระยะไกลสาวจากเวียดนามครับที่คว้าไปสามเหรียญทองจาก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ห้าพัน เมตร แล้วก็วิ่งข้ามเครื่องกีดขวาง สามพัน เมตรนะครับคนต่อมาคือเหวียนรุ่ยฮอง นักว่ายน้ำหนุ่มชาวเวียดนามครับได้ไปห้าเหรียญทอง อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของควาจิงเวินครับ นักว่ายน้ำสาวสิงคโปร์ได้ไปหกเหรียญทองจากซีเกมครั้งนี้ครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ